สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ R1200GSA นะครับของเราเองก็เลยครับวันนี้ติดตั้งไฟทั้งหมด 3 ชุดนะเราจะรีวิวไฟสปอตไลท์3ชุดนี้นะครับ M3 ตัวล่างสุดนะครับแล้วก็ตัวบน L7 แล้วก็ตัวกลางครับ L11 มาเราติดแล้วเราใช้ไปไหนครับแก้วไปกัมพูชาใช่ไหมแล้วก็มีคนถามว่าอยากให้รีวิวไฟหน่อยว่า 3 ตัวเนี้ยใช้แล้วมันเป็นยังไงแตกต่างยังไงอ่ะเริ่มจาก M3 ก่อนเลยผมบอกไว้ก่อนว่าไฟจุดประสงค์ที่ผมติดเนี่ยคือตัวทั้ง 3 ตัวเนี่ยปรับไว้สูงได้หมดทุกตัวเพราะว่ากัมพูชามืดมากนะครับมืดแบบไหนมืดกว่านี้อันนี้คือแสงกล้องยังปรับนะ แสงกล้องยังปรับให้สว่างนะแต่คือมืดกว่านี้อันนี้มันมีแสงจากด้านข้างเข้ามานะใต้ทางด่วน
อันนี้คือ M3 นะ
เนี่ย M3 ผมตั้งนี้คือไฟต่ำนะทุกคน ไฟต่ำตั้งไว้สูงเห็นไหมก็คือ cut off อ่ะมันสูงไปประมาณครึ่งแล้วอันนี้คือไฟต่ำนะ M3
อืม
เนี่ย คือผมเปิดวิ่งผมไม่ได้เปิด M3 วิ่งนะจะเปิดช่วงกลางคืนเนี่ยมืดจริงๆที่กัมพูชา M3
ระยะนี่ประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่เมตร
ระยะจากเสาของทางด่วนนะครับหนึ่งเสาอ่ะ32 เมตรนะ
อ่ะ
แต่ที่เราเปิดเนี่ยหนึ่งเสาสองสามสี่ข้างในนู่นห้า
ค่ะ
อ่ะเอาที่เห็นชัดๆจะประมาณห้าอ่ะข้างหลังมันเรื่อยๆมันก็ไปลองปิดหน่อยปิดก่อน
ห้าเสา อ่ะ
มืดหมดเลย
อืม
เปิด ไฟต่ำ M3 นะครับ ถ้าเป็นไฟต่ำสีเหลือง
ไฟต่ำนี่กี่วัตต์
ไฟต่ำใน70 วัตต์ของ M3 นะครับ
ค่ะ
ดูเส้น cut off เห็นไหมตรงนี้ ถ้าเรากดไว้มันจะต่ำอันนี้ผมต้องการให้มันแบบส่องไปไกลๆผมก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นระดับที่เท่ากับไฟหน้า
ค่ะ อืม
ซึ่งสาดไปไกลนะครับ
อ่า
โอเคแล้วก็นี่เป็นไฟต่ำอีก step หนึ่งเป็นไฟขาว
ค่ะ
ก็ยังต่ำอยู่นะครับตำแหน่งเดิม M3 นะครับนี่ M3 ก็คือคู่ล่างนะ คู่ล่าง แล้ว ตัวเนี้ยตัวอีกทีนึงเป็นไฟสูง เห็นไหมไฟสูงขึ้นหลังคาเลยขึ้นเพดานเลยเห็นครับ ไฟสูงเนี่ยดูครับเกิน5 เสาอ่ะเนี่ยเสาที่5นะมองด้วยตาไปถึงนู่นนะข้างหลังนะประมาณ7-8ถึงนะครับก็คือประมาณสัก200 เมตรอ่ะได้ระยะไกลได้200 เมตรนะพอดีเราไม่ได้ถอยไปข้างหลังอีกนะเพราะว่าเกรงใจอันนี้ก็คือระยะนี้ก็คือไกลพอแล้วระยะที่เราขี่รถเนี่ย150 เมตรมองไปข้างหน้าเนี่ยเราพอที่จะตัดสินใจทันแล้วจะเบรกจะอะไรทันแล้วถ้าเกิดมีอะไรออกมาตัดหน้า อันนี้ M3 นะครับต่อไปปิด M3 ก่อนโอเค ต่อไปนะครับ เป็นตัวนี้นะ คู่บน L7 L7 ที่ผมก็ตั้งไว้สูงเหมือนกันนะ L7 บน ครับเห็นไหม L7 แสงจะกว้างกว่าเห็นไหมครับลูกถ้วยจะประมาณถนน3เลน แสงจะกว้างกว่านะ L7 อันนี้ไฟสูง L7 นะแต่นี่คือยังไม่ได้ไล่สุดนะสุดแล้วนะเดี๋ยวลองยิงต่ำหน่อย นี่ยิงต่ำนะครับ
ไฟสูงแบบกินต่ำ
แล้วไหนลองไปสูงกับยิงสูงแบบแม็ก150 วัตต์สุดเลยนะครับ
อันนี้เสร็จแล้ว
สังเกตว่า M3 เมื่อกี้จะได้ไกล
ค่ะ
ไกลกว่าไกลมากนะครับแต่ L7 จะได้พื้นที่กว้างเห็นไหมความกว้างของลูกถ้วย M3 จะพุ่งเราเปิด M3 เมื่อกี้คู่กันเลย M3 เห็นไหม M3 มันจะพุ่งเห็นไหมอย่างเงี้ยจะพุ่งแต่ L7 จะกว้างนะครับทั้งคู่ตั้งไว้ระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่าปกตินะอันนี้ L7 เปิดต่ำเห็นไหมเปิดต่ำก็จะอยู่พอๆกับ M3 เลยถ้าเปิดสูงยังไม่เท่า M3 M3 เปิดสูงหน่อย กด2ทีอีกทีนึงเห็นไหม M3 สูงมากสูงจริงๆถ้าสูงก็คือสูงเลยนะครับกดไล่กันมาต่ำหน่อย M3 โอเคนะ M3 อันนี้เปิด2ตัวนะครับเปิดแบบต่ำ2ตัว อันนี้ก็เห็น150 เมตรถึงนะครับเสาที่5ถึงนะครับเสาที่5ถึงเนี่ยคือแยงตาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ามืดจริงๆมืดจริงๆแบบไม่แบบรถสวนไม่มีเลยคือมองเห็นจริงนะเปิดอย่างเงี้ยสว่างแน่นอนมองเห็นทางนะครับเห็นหมดเลยอ่ะโอเคอันนี้ปิดทั้งสองตัวปิดทั้งสองตัวนะครับ ครับต่อไปนะเราจะรีวิวนะ LOBOO L11 นะครับตัวนี้เป็นแสงสีขาวนะครับทั้งสองดวงแล้วก็สเต็ปสูงต่ำสีขาวสีเดียวนะครับอ่ะ อันนี้เปิดมาแล้วนะนี่เป็นไฟต่ำไหนลองปิดก่อนให้ดูไฟหน้าเดิม อ่ะอันนี้อย่างนี้นะเปิดอ่ะเปิด ไฟต่ำอันนี้เลเวลสว่างสุดเนาะ สว่างสุด ไหนลองรูดให้เป็นสว่างต่ำสุดหน่อย รูดสว่างต่ำสุด dim ลงอันนี้สว่างต่ำสุด นะ สังเกตว่าไฟทั้ง3ชุดเนี้ยจะมีแค่ L11 ที่เป็นไฟต่ำได้ แต่ตัวนี้จะไม่แยงตานะครับมันจะติดแค่2ดวงล่างนะมันมีทั้งหมด4ดวงมันติดแค่2ดวงล่างนี่ dim สว่าง dim สว่าง dim อ่อนได้นะครับแต่ระดับ ตัวนี้ผมจะเปิดตลอดได้มันไม่แยงตาเพราะว่ามันเป็นไฟแบบมี2เลเวลอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดสูง เปิดไฟสูงล่ะเนี่ยเห็นไหมไฟสูงนี่ระยะเนี่ยผมให้เลย200 เมตรผมเห็นถึงนู่นเลยครับประมาณเสา8เสา8เสา9นะ200 เมตรถึงครับแล้วขึ้นไปถึงข้างบนเลยซึ่งสามารถ dim ต่ำได้นี่ dim ต่ำใช่ไหมครับ
อันนี้ dim ต่ำแล้วค่ะ
อันนี้ dim ต่ำเราเปิดสุดหน่อย
เดี๋ยวดูดิมสูงนะ
เปิดสุดไหมเปิดสุด เนี่ยเปิดสุดเนี่ยอันนี้คือ L11 นะครับแต่นี้มันมีแค่แสงสีขาวนี้แสงสีขาวนะครับตัวนี้ L11 ซึ่งจริงๆถามว่าคู่เดียวจบไหมเนี่ย L11 ถ้าเกิดเปิดต่ำเปิดต่ำเปิดต่ำจะอยู่ประมาณ15 เมตร ครึ่งเสาอ่ะ15 เมตรนะครับคู่เปิดเป็นเปิดต่ำ daylight ธรรมดาในเมืองเปิดสูง เปิดสูงครับ200 เมตรเห็นไหมคู่เดียวจบ L11 คู่เดียวจบนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือนี่ซื้อตัวนี้ครับ cover เพิ่มนะครับ cover เนี่ยคู่ละ1,500นะครับ ซื้อมาครอบนะโอเคผมครอบไปดู ปึ๊บ เห็นไหมพอครอบปุ๊บแสงเป็นสีเหลืองตัดฝนตัดหมอกได้แล้วลองเปิดไฟสูงหน่อย ไฟสูง นี่ dim อยู่โอเคไฟสูงครับ เห็นไหมมันจะเหลืองไม่หมดเลยนะครับ เหลืองไม่หมดเลยเป็นไฟสูงก็เหลืองอันนี้คือคู่เดียวจบจริงๆคือ L10 L11 แต่ถามว่าถ้าเราใช้เนี่ยอย่างเราใช้เนี่ยL11 เนี่ย L11 หรือ L7 หรือ M3 เนี่ย คู่ไหนก็ได้คู่เดียวจบเหมือนกันเพราะเราลองหมดแล้วนะครับเนี่ยอย่างเราเปิด L11 อยู่นี้ใช่ไหมถ้าเราเปิด L7 ปั๊บเห็นไหมแสงกว้าง L7 คู่เดียวก็สว่างก็สว่างพอเห็นไหมปิด L11 นะครับเนี่ย เห็นไหม L7 คู่เดียวมันก็สว่างพอมันก็ได้ประมาณระดับ150 เมตรถึงนะ L7 คู่เดียวนะครับแต่ถ้าเป็น M3 ล่ะนี่ถ้าเป็น M3 เห็นไหม M3 คู่เดียว เปิดต่ำแล้วก็สูงเห็นไหมมันก็ได้ไกลได้ต่ำได้ต่ำได้ถึง150 เมตรนะไกลก็ได้ถึงนู่นแหละ200 เมตรถึงนะครับแต่อยู่ที่ว่าการตั้งระดับไฟเนี่ยการตั้งระดับของไฟเนี่ยถ้าตั้งไว้สูงมันก็จะแยงตานะครับทั้ง L7 เนี่ยแล้วก็ M3 นะครับสองตัวเนี้ยมันค่อนข้างแยงตาที่เกิดตั้งสูงนะครับแต่ถ้าเป็น L11 นะครับเปิดหน่อย L11 นะครับ เห็นไหมคู่เดียวเปิดต่ำก็คือต่ำไม่แยงตาเปิดสูง สว่างจบนะครับโอเค
จบ
โอเคครับเพราะงั้นนะไฟ3คู่เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับขึ้นอยู่ประมาณนะขึ้นอยู่งบถ้าคุณอยากแบบคู่เดียวจบแบบจริงๆอ่ะก็ต้องเป็น L11 นะครับแต่ถ้างบเริ่มต้นเลย 4,500 สำหรับรุ่นไหนลูกแก้ว
SPN M3
SPN M3 140 วัตต์นะครับตัวล่าง คู่นี้ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานนะที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ผมไปใช้กัมพูชาผมลองหมดแล้วทีละดวงก็ใช้เปิดหมดก็ลองหมดแล้วครับไม่ต่างเท่าไหร่นะครับอย่างที่เห็นอย่างที่รีวิวไปนะครับแต่ถ้าแบบงบกลางๆหน่อยอยากได้รับประกัน2ปีอ่ะเพราะว่า M3 รับประกัน1ปีนะครับใช่แต่ถ้าจะได้รับประกัน2ปีขึ้นมาเป็น
ใช่ค่ะ
L7 L7 ก็ 6,900 เนาะรับประกัน2ปีของ LOBOO นะครับ หรือถ้างบเยอะจบตัวนี้ L11 นะครับ 10,000 นะ150 วัตต์ 10,000 รับประกัน2ปีแต่ต้องเพิ่มตัวครอบเลนเนี่ยอีก 1,500ก็ถือว่าจบได้นะหรือจะติด2คู่ติด3คู่แบบผมก็ได้หมดนะครับไม่ติดนะครับอยากขายอยู่แล้วแต่แนะนำว่าคือคู่เดียวก่อนก็ได้นะโอเคสำหรับรีวิวไฟสปอตไลท์3ชุดก็ว่างี้นะครับใครอยากให้รีวิวอะไรก็ทักมาแล้วกันเดี๋ยวจะรีวิวมาให้งามๆนะครับไปก่อนนะสวัสดีครับ
ค่ะ